เอ้ยอีกรอบเดียว โอ้โหไอ้เหี้ยสี่รอบแล้ว
ผ่านมาแล้วนะเพื่อนเหลือทีมมึงคนเดียวอ่ะ
วงกลมอ่ะ
วงกลม
วงกลมอ่ะวงกลมไอ้ยังไม่มีวงกลม งั้นกูเอง
ไปเด มา
ไอ้เหี้ยเมื่อไหร่เราจะชนะวะเพื่อนเกมเหรอ
เมื่อไหร่จะชนะวะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันก็เล่นยากเหมือนกันเนาะจำบูทกระโดดสูงขึ้นเพื่ออะไรอ่ะอ๋อไปเล่นสุดท้ายใช่ไหมที่แบบกระโดดเหมือนคุณกีฮุนน่ะชักเขยอแรงขึ้นโอ้เอาชักเขยอไหมเพื่อนอัพชักเขยอเลยเผื่อกูอยากเป็นตัวหลักบ้าง
เฮ้ย007ไอ้น้อง
เฮ้ยไอ้กูแม่งมีแต่ตัวประกอบ
เก้าเจ็ดแปด
นี่แหละนี่แหละเลกู
เฮ้ย1 2 3ไอ้เหี้ย
ไอ้ โอ้ยพระเอก4 5 6แต่กูคือ1 2 3เว้ยกูเลยกูลึงลึง กูเลยกึงกูลึงมาแล้ว ไหนมาเลข007อยู่ไหน
ผมชื่อว่าเจมส์ เจมส์บอนด์
ฉันรู้ว่าในกระจกจริง
ไอ้ตัวนี้ ใช่แล้วมึงไม่บอกคนอื่นด้วยไอ้เหี้ย
เกมทีม โอ้ยซ่อนแอบอีกละ
ฆาตกรอีกแล้ว
เรายังไม่เจอเกมเข้าห้องเลยอะ
เฮ้ยกระโดดเชือก
กระโดด เฮียกระโดดเชือกมาแล้ว Squid Game ธรรมดาเฮ้ยกูอยากกระโดดเชือกไอ้เหี้ยกูอยากกระโดดเชือกมานานละ
โจมตี เฮ้อ
อ้าวกูเห็นมึงอยู่ตรงกลางใช่ไหม
เกมโคตรง่ายใครตายก็โง่แล้ว
เต้นเลยมันโทรศัพท์มันดีเลยมั้งเน็ต ping หรือเปล่า ไอ้เหี้ยไอ้ทองมันอยู่ข้างหลังกูมันมีดาบด้วยอ่ะ มันตามกูมาทำไม ไอ้โบ๊ท
มันก็มีไอ้เหี้ย
ไอ้ทองนี่มันตามกูมาทำไม มันตามตูดกู
มันจะผลักมึงไอ้เหี้ยมันจะผลักมึง
มันจะทำอะไรทำไมมันเลี้ยวตามกู ไปละพี่ โบ๊ทขอเต้นดิ เต้นแล้วทะลุกลับไปไงโบ๊ท เฮ้ยเรามาเต้นทะลุกลับไปดีกว่า
แต่กูไม่ออก
ไงปลอดภัยปลอดภัยเต้นกับไอ้นี่นี่
อ้าวมาได้แล้ว
เย้เดี๋ยวออกมา สควอตเลย
กูเดินเล่นเลย
เอ้ยนั่นนะตายเรียบร้อย
โอ้ยหมด
ผู้เล่น11 คน
ตายเยอะมากเลย เกมโง่ๆเนี่ยนะ
เน็ตเด่นเป็นเน็ต ping เน็ต ping เป็นการคัดคนออกโอ้ยทำไมกูต้องมาโผล่ฝั่งกากบาทวะนี่ไม่ได้เฮ้ย
เดี๋ยว กูไม่เล่น
ไม่เล่นเลยอ่ะ
กูเกทับไง
น้องนี่เดี๋ยวอันนั้นน่ะกระจกยังติดอยู่หัวเลย
แต่ว่าตายแล้วเนี่ยหัวพุ่งข้ามกระจก
เราต้องอยู่กับนี่อยู่กับไอ้เสื้อทองอะมึงคิดว่าไหวไหมไอ้เสื้อทองอะ
มันเป็นคนจีนนะคนจีนไว้ใจไม่ได้ทีม่วงนี่ก็ได้เนี่ย
ไหนอ๋อไป
นี่อยู่กับไอ้ทองนี่เฮียอยากอยู่เฮีย
โอ้ยกูแย่ละไอ้กูแย่ละ
อ้าวเฮ้ย
เราอยู่คนละทีมเพื่อน
ไหนกูลองเล่นปลาหินดิยากขนาดไหนวะ
เฮ้ยกูขอปาหินเฮ้ย ขอปาหินเดี๋ยวกูปาเอง อันนี้เดี๋ยวกูปาหินดูแด
โอ้ยกูเห็นมึงแล้วเพื่อนมึงอยู่ตรงนั้น
ไหนมึงอยู่ตรงไหนกันอ๋อกูเห็นมึงแล้วมึงอยู่ตรงนั้นเกมแรกดักจีใครไม่ผ่านกูไม่รู้จะว่าไงเออเยี่ยม ไอ้โบอสดูกูปาหินนะ กูเทคเดียวผ่าน
ปลาเหมือนกันเลยอะ
<laughs> เออ
เฮ้ยขนาดไหนวะ ไอเล่นไง คลิกไปชาร์จอ๋อ
อ๋อ
เข้าใจละง่ายนิดเดียวนี่หว่า
นี่ไงเอาครึ่งหนึ่งพอดีอะ
ไปไม่ถึงเลย ผ่านแล้ว
ผ่านแล้ว <laughs> ไม่เห็นยากเลย
เห็นยากเลยมือถือน่าจะกดยากอะ
<laughs> มันต้องกดค้างไว้อะ
มันกูน่าจะแย่คนเก็บมาเก็บกูเก็บไม่เป็นไอ้เหี้ยกดมั่วเลย
เฮ้ยไอ้นี่มันกดแบบกดทุกอันเลยอะมันตรูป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 พอมันอันไหนขาวมันเก็บมันเก็บมันเก็บเงี้ยไปเรื่อยๆ
เฮ้ยเมื่อกี้เล่นไม่ได้อยู่ดีแม่งกาเดินมาดูมันเล่นเป็นเลยอะ
<laughs> ไอ้กลัวกลัวไอ้กลัว
มันกลัว
เฮ้ยเฮ้ยกูผ่านลูกข่างแล้วสุดเกมสุดท้ายเกมสุดท้ายแล้วกูเกมสุดท้ายแล้ว
เออ
โอ้ยไอ้เหี้ยดอกไม่ได้เหี้ยมันดอกไม่ได้
อ่าฮะเดี๋ยวกูบักเข้าไปหามันโน
สอง เฮ้ยเฮ้ยมันดอกไม่ได้มันดอกไม่ได้ไอ้เหี้ยไม่จริงไม่จริง หนึ่งสอง เฮ้ย ไอ้แล้วมันโหวตไม่เล่นด้วยไอ้คนนั้น สอง สามเฮ้ย เอ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยมันของกูก็ดรอปไม่ได้เหมือนกันไอ้เหี้ยที่หายละ
เอ้ยเอ้ยรู้ดอกมันยากอะ มันก็ไม่ยากดิมึง
เออน่าจะเล่นยากแต่ในมือถือน่าจะกดยากไอ้ปุ่มแบบเนี้ยเฮ้ยกูผ่านแล้วกูผ่านแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยกูยัง ไม่จริงไม่จริง
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่จริงไม่จริงไม่จริงบอส ไม่จริงไม่จริงไม่จริง เฮ้ยไม่จริงไม่จริง no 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 please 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 โอ้ อย่ากวนสมาธิเอ้ยอีกรอบเดียว โอ้โหไอ้เหี้ยสี่รอบเร็ว หนึ่ง
ที่มือเขาผ่านกันเกือบหมดแหละทีมมึงกับทีมเออเขาผ่านหมดแล้วนะเพื่อนเหลือทีมมึงคนเดียวอ่ะ
สอง เอ้ย <laughs> ไม่จริงหนึ่ง สอง สาม
เฮ้ย
สี่อีกรอบหนึ่ง เอ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยทันเวลาว่ะ
เฮ้ยโอ้ย โห
ยังไม่มีใครตายว่ะตอนนี้
เหี้ยเครียดเหมือนกูอยู่ในซีรีส์เลยสัตว์เหมือนกูจะตายจริงเหรอ
<laughs>
ไอ้กูรู้สึกเหมือนกูจะตายจริงอ่ะ <laughs> ไอ้โบ๊ทกูรอดแล้วไอ้เหี้ยจะเสร็จมาทีมสุดท้าย
เกือบไม่รอดแหละ
ไอ้เหี้ยหรือมันเกมหรือมันเกล้งกูอะ
เกิดความหวั่นไหวในใจฉัน
อยู่ดีๆก็ตั้งใจมันน่า
อ้าวมีคนตายคนหนึ่ง
ตายคนหนึ่งคนเดียวเองอ่ะไม่มีทีมมั้ง น่าจะรอดทุกทีมอ่ะ
กดออกหรือเปล่าอาจจะต้องโหวตไม่เล่นนะอาจจะได้ไปต่อคืนนี้มันคืนตีกันเปล่า
ไม่รู้สิ
ใช่คืนตีกันเพื่อน กูรอละ เฮ้ย
กูเดือดเจียงเลย
ชิรอยชิรอยชิรอยอืมอืมอืม
ไอ้โบ๊ทชอบตีคนเหรอ
กูรอดูเหยื่ออยู่ตัวเลือดน้อยๆตัวที่มันเผลอเจอแล้วตัวเผลออยู่ใกล้ๆแล้วเนี่ยแหละ
เอ้ยเต้นไหมเต้นไหม
ชิรอยชิรอยอืมลงไปมึงอ่ะ เฮียที่นี่กูยืนไว้ที่โฟงเนี่ย
เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปล่อยเพื่อนกูเหรอ อ่ะอืมอืมอืม
เสื้อสวยเหรอเสื้อสวยเหรอ เสื้อสวยเหรอ
อืมสวยๆอ่ะ
เสื้อสวยเหรอนี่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 กูซัดเลยเอาดิเสื้อสวยเปล่า อะไรมันพยายามขึ้นไปหามึงอะเสื้อสวยเหรอเสื้อสวยเหรอ เสื้อสวยมากเหรอ
โอ้ยกูโดนลุมกูโดนลุมเฮ้ยสวยจะตายอะโอ้ยไม่ทัน แม่งเอ้ยไม่มีใครตายเลย
เฮียเสื้อสวยไม่ตายอะ
อ้าว
ตายตายหนึ่ง
มีคนตายด้วย
ใครได้วะ <laughs> ไม่รู้เรื่องเลย
โอ้ยท่อระบายน้ำเข้าห้องน้ำเหรอ โอ้ยเยี่ยวเลย
อะไรไหน
ฝั่งซ้ายมันมีห้องน้ำอยู่
ไหนเยี่ยว เยี่ยวเลย โอ้ยกูจำได้ในนี้ที่มันแทงคอกันตายอ่ะเฮ้ยเขาวิ่งไปแล้วเราจะวิ่งไม่ทันเหรอเนี่ย
ไม่จะแทงก้นเหรอ ทันทัน
ไอ้โบ๊ทมึงหลอกกู
มันก็ว่าไปให้หรือเปล่า
มึงหลอกกูไอ้
<laughs> มันก็ว่าไปให้
โบ๊ทเราวิ่งไม่ทันนะเราจะโดนกำจัด
ไม่โดนไม่โดนเว้ยทันอยู่แล้วเนี่ยกูทันเห็นปะ
โอเค สีอะไรเดิน
ฟ้า
ไม่ชอบสีแดงเหรอปกติเขาจะแบบชอบเล่นสีแดงกันนะ
ไม่อยากเล่นแล้วไม่กระจอกไอ้เหี้ย
มึงไม่อัปเกรดไงโอ้ยสีน้ำเงิน
กูอัปเกรดก็แทงนานอยู่ดีว่ะดูจาก damage ที่เพิ่มขึ้นมาไม่น่าเยอะ
เอ้าแต่มึงก็ดูดิมีคนโดนแทงตายหลายคนก่อน
ตึงตื้อดึงตื้อดึง
ตึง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  ตึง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  ไหนใครเป็นสาวก
เออ ทำไมเราไม่เต้นต่ออะไอ้เพิ่งเป็นมึงมาไงวะ
เฮ้ย กูไม่รู้ไอ้เหี้ยมึงเป็นสาวกเหรอสาวกอีนี่นะ
ไม่จริงไอ้เหี้ยกูโดนควบคุมไอ้เหี้ย
สตรอเบอรี่ ไอ้สาวกสตรอเบอรี่แล้วทำไมกูไม่ warp มาไอ้เหี้ยกูว่ากู bug จริงด้วย
ความอะไร
บดเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
มึงเลี้ยวขวาไอ้สัตว์
กูพูดผิด กูได้สามเหลี่ยมนี่กูเปิดได้
กูได้สี่เหลี่ยมไอ้ยกูสี่เหลี่ยมตลอดเลยอะต้องเดินตามเขาไปไปคนเยอะๆอะคุณ มันจะช่วยกันเปิดไง
ตรงนี้ตรงนี้
โหทางตัน
วางเปล่า
มันอยู่ข้างบนมาทางออกตาแล้ว
มันซูม
ที่เราออก
กูว่ามันต้องเฮ้ยกูมองทะลุไอ้เหี้ย บุ๊ดกูมองไอ้เหี้ยไม่มีประโยชน์อะไร หายไปไหนวะ สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม
เออสี่เหลี่ยมยาวๆไอ้ยทางตันเลยอะเราจะตายกันหมดมันมาแล้ว
สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม โอ้
เออเดินตายกันหมดเลย
สามเหลี่ยมสามเหลี่ยม โอ้ย
เออทางตัน โอ้ย
ไอ้เหี้ยเหี้ยหมด
เหี้ย
กูว่าแล้วกูว่าแล้วถามมันแปลก
ชิบหายแล้ว กูแทงกันมันเลยจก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  โอ้โหเขาบังกด
ๆไอ้เหี้ยมันลุมอ่ะมันลุม
โอ้ยมันตายแล้วสามเหลี่ยมเพื่อน
ตายละ มากูเองกูเอง
นี่ทางนี้แหละ นี่ไงนี่ไง
เออดีไงดีไงดีไง ไขมีอะไรไขให้หมดวงกลมอ่ะ
วงกลม
วงกลมอ่ะวงกลมไอ้ยังไม่มีวงกลมเหรอ ไอ้ยังไม่มีวงกลม ไอ้ยังไม่มีปิดประตู
เหี้ย
ไอ้ยังไม่มีวงกลมในนี้ไม่มีวงกลม
ออกไปต้องออกไปหาป่ะ หาที่อื่นหาคนมีวงกลม มีไหม
เราลองทะลุไปนู่นไหม
<laughs> ได้ลองดิ กำแพงงี้ไม่น่าได้ต้องเป็นกำแพงแบบเออ มันได้ทะลุอยู่แต่มันไม่วาบ กูดูต้นทางเว้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยกาดไอ้สัตว์
เหี้ยอากาศตกใจมัน
แต่ว่ากูหลบ
อย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง
<laughs> เอ้ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
อย่าไอ้สีแดงมาก็ตายจังหวะเนี้ยบอกอะไรอยู่ขนาดนี้นะ
ไอ้เหี้ยก็ลุมต่อยสีแดงเลยอะ ไอ้สีแดงวะเหี้ยสีแดงวะ
เฮ้ยไงปุ๊บปุ๊บมาปั๊บ
มันมายืนหาแม่มึงตรงนั้นเลยอะ ไก่
เฮ้ยมัน
ไอ้เหี้ยมันเรียกไอ้เรียกมาดิมึงแดงคนเดียวอะกู
มึงมามึงมา
มึงมากูมากูยืนรอเลย
มามึงมามายืนใส่เลยมาดิ
ไปใส่เลยดิ ไอ้แดงอยู่ไหน
ได้ไหม
ไอ้เหี้ยนี่แดงอยู่ไหนฮะ
กูเยอะอะผู้ชายไม่ตายก็ขายโรตีเว้ย
เหี้ย เฮ้ยลูกผู้ชายไม่ตายก็ขายโรตีไว้
มาดิมาดิไม่มีใครมาเลย
มาดีมาดีกูซ้อมมวยอ่ะ
อืมอิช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 
มันตกหน้าผาไปเลยมั้ง
อิชอิชอิช
ไม่หมดเวลาเลยอ่ะ
เย้โอ้รอกันเต็มเลยเกมต่อไปกระโดดเชือกโอ้ยเรารอไง
เฮ้ยกูได้เล่นแล้วได้เล่นสักที
เออได้สักทีอะเกมสุดท้ายได้เล่นยัง
<laughs> เฮ้ย
ไอ้ช่างทำกระจกเราไปไหนอะไม่มีอะตายไปตั้งแต่ตอนแรกเลย
ตายไปแล้วเหรอ ไอ้เอ้ย
อ้าวแล้วเกมสุดท้ายทำไงอะทีเนี้ย
นั่นดิ
เกม ไม่ได้เล่นแล้วมันยังไม่มีคนเดินเว้ยเนี่ยตรงกระจก
เรามีเกมกระจกอยู่ใช่ไหม เอาเฮียตกลงไปเลยอ๋อถ้ามีกระโดดเชือกแล้วก็ไม่มีกระจกดิเพราะว่ามันเป็นด่านกระจกด่านเดียวกัน
กระโดดเชือก ไม่ไม่มันมีเพื่อน เฮ้ย
เหรอ
มันมีตลอดแหละกระจกอะ
เฮ้ยกูทะลุเข้ามา
กูก็เต้นแล้วคนอื่นที่เต้นกับกูเอ้ยนี่ไง
นี่ไงกูเอง เฮีย
เออมันใช้บั๊กเนี่ยมันจะโกงมันจะออกมันจะไปกันก่อนเนี่ย ลองชิงลงมือมัน เอาเริ่มละ เราต้องรอคิวเหรอ กูคนที่ห้าว่ะ
กูคนที่เท่าไหร่
มันโดดทำไมมันโดดไปพร้อมกันแล้วบางคนแม่งเดินไปฉลุยเลยเฮีย
อะไรวะ
มันบอกข้างบนอะ ตำแหน่งเท่าไหร่
ตำแหน่งที่ 13 12
person two อะ โอ้มึงไปหลังๆเลย เฮ้ยกูตากูแล้วไอ้เหี้ย ฮึบ ฮึบ
กระโดดเฉยๆอะเฮ้ย
กระโดดเฉยๆเฮ้ยมีทางหลุมเยอะเกือบหล่น
โอเค อย่าแปดเร็วเร็วเร็วไปสิเร็วไปสิคิวใครรีบไป
โอ้ง่ายวะ <laughs>
ช้าพ่อมึงกูโอ้ยกูคิวสุดท้ายปะเนี่ย เกือบ
กูรอผักอยู่เพื่อนกูรอผักอยู่
ตาย <laughs> รอจับรอดึงกูสิไม่ใช่บัก เอ้ยเหี้ยเป็นคนตกโอ้โหเหี้ยมึงดูศพข้างล่างเหี้ยเขาน่ากลัวเลยเหี้ยไอชุดทองแม่งไปแล้ว อีกสองคนเอ้ยกูคนสุดท้าย
เฮ้ยสุดท้าย ง่ายๆเพื่อนง่ายๆทำได้ มองมองที่กู
เออ
กูรอผักมึงอยู่
เออ เออ เออ
เฮ้ยผัก
เฮ้ย
เอาอะไรวะ
โอ้ยเหี้ย กดกูกดไม่ทันเมื่อกี้ <laughs> ฝากเลย
อ่าเหลือกันกี่คน12ว่ะเฮ้ยพออยู่นะด่านกระจกพออยู่แต่มันจะไปกันหรือเปล่า
เฮ้ยมึงโหวตไม่เล่นไม่เล่นเยอะไอ้อะเฮ้ยเกือบละไอ้สัตว์ <laughs> ไอ้เขาจะหนีกระจกกันแล้วเขาไม่ชอบกระจกกันนะ
ทำไมมันจะเริ่มใหม่อะ
เขามาเล่นเอารอบ <laughs> เอาตังค์
เอาต้องไปเป็นฟอร์ดแมนไง
เรารอคนอื่นตายก่อนเนาะค่อยไปไอ้กูความจำสั้นนะเอ้ย
โดดตามเข้าไปอะไร
กูก็พยายามโดดตามอยู่แต่กูก็ต้องมองกระจกมองคนไปพร้อมกันเนี่ยกูมองไม่ทัน
อย่าไปก่อนนะเพื่อนเจอเลยอันนี้ใครจะเป็นผู้กล้าเดินเป็นคนแรกอะ
ไม่ใช่กู
ไม่มีใครทางนั้นเฮ้ย เพราะเราไม่ใช่มนุษย์เราเป็นม้าไอ้เหี้ย
<laughs> We not horse เอ้ย we are not human we are horse เฮ้ย
มันเป็นใครไปไอ้เหี้ยดูดิ
งั้นกูเอง
ไปเด้ ไม่ ทีเดียวกับกูเลย
<laughs> งั้นกูเอง ไอ้หรือมันเหมือนเดิมไว้อะไอ้กูดูมึงอยู่
มึงหยุดใช้เทคนิคแบบโดดไปกลับได้แล้วไอ้เหี้ยแม่งใช้กันตั้งแต่สมัยไหนแล้วไอ้เหี้ยเขาไม่เชื่อมึงหรอกไอ้เหี้ย
ไม่มีใครไปเลย เทคนิคอะไรกันเอาตกไปแล้วนี่ไง
ตกไปแล้วไอ้เหี้ย ไปเด้ มันไม่มีเวลาให้อะ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเราช่องตรงกลาง what กูว่า
แค่
อันซ้ายเพื่อนไปเลยอันซ้าย กูจำได้
เย้
แม่งเหมือนเดิมเลย แล้วก็อันขวา
โอ้
ขวาแล้วก็ซ้ายสองที
มึงยังจะตกไปอีกเหรอวะไอ้เหี้ยตายได้ไรประโยชน์มาก
กระโดดยาก เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเฮ้ย
เหลืออีกสามขั้นอะ
หรือเราไอ้เอ้ย
ไปดิพวกมึงอะกูนำไปแล้วรอบนึงอะเอาพวกมึงแล้วไอ้เหี้ย พวกนูบ
แล้วมึงอะ
กูดบอย
กู กูบอยเด็กดี
โกบอยอ่ะโกบอย
อ่า
ไม่มีใครไปอะกูไม่เต้นเต้นก็ตกดิ
หลอกเต้นเลยสัส
สวยไอ้น้อง เอาไอ้ควายเอ้ยอ้อ
หมดเวลา <laughs> ตายหมดนี่แหละไอ้สัส
เออ